ไหมไปกินอยู่ป่า
บ่มีป่าเลยอยู่นี่มีแต่ทุ่ง
ไปกินไปเบิ่งเพิ่นเลี้ยงงัวเนาะ
จังได
แล้วแลนล่ะพุ่นทายตอนแล้วแลน
คนละแลน
เบื่อมาฮอ
เร็ว
ตอนละแลนเนี่ยนะ
จนเหงา เบิ่งบ่วงเบิ่งบ่วงฝุ่นอันโอบมาเลย
ผู้ละอย่างละอย่างเด้
แม่น
เออเจ้าได้หยังไง
นี่ปลาทู
แต่ปลาทูเจ้าได้หยัง
กี่ดี
อย่ากี้เหลีย
นี่เอื้อยได้ทอดปลาหมึกทอดปลาหมึก
เออของเจ้าเด้
พอได้แก้ว กูเว้านี่ก็มีแต่กูอยู่บ่ปัน เปิดให้กูฟังเบิ่งล่ะเสียงมันม่วน
เป็นจังได <laughs> แซ่บกว่าอยู่บ้านบ่คิดว่า
แซ่บก็อยู่บ้านอยู่บ้านบ่มีคนกินนำเนาะ
อืม
บ่มีหมู่
อันนี้ได้ยังได้บรรยากาศ
ให้บรรยากาศ สบายดีทุกคน
มื้อนี้สิเฮ็ดหยังมื้อนี้
มื้อนี้สิตำบักหุ่งกับแกงหน่อไม้ไปกินอยู่ป่า
บ่มีป่าเลยอยู่นี่มีแต่ทุ่ง
ไปกินไปเบิ่งเพิ่นเลี้ยงงัวเนาะเพิ่นเลี้ยงงัวอยู่ไทย
อยู่ทุ่งอยู่ทุ่ง อืม
อยู่ไทยกับอยู่ลาวมันคือกันว่าโอ๊ยอยู่ลาวเพิ่นบ่ได้เลี้ยงได้ล่ะตื่นมาตอนเช้าเพิ่นก็ปล่อยหั้นนะ
อืม
ปล่อยให้มันไปเองมาเลยมันฮอดยามแลงมันก็กลับเรือนเองแล้วมันบ่กลับก็แสดงว่าเขาฆ่ากิน
อือ
คันบ่เห็นมันกลับเรือนก็ ไปหาก็เห็นแต่หนังรวมหัวอยู่แล้ว
อืม อยู่นี่บ่ได้ต้องไปนำ แต่ว่าบ่ฮู้ดอกว่าสิไปเลี้ยงโดนแล้ว
แต่ว่ายามแลงก็เห็นเพิ่นอันไหลเมือเนาะไหลเมือเฮือนไผเฮือนมันหั้นนะ
แม่นมัน มีทีมงานหนึ่งมาลัดอยู่นี่แต่ว่าทีมงานหนึ่งสิไปเลี้ยงอยู่ทุ่ง อืมนี่เนาะสิไปนำทีมงานนั่นแหละสิไปกินข้าวจมมากินข้าวบ่แซ่บ
เห็นเพิ่นอัน
กินข้าวบ่แซ่บแล้วไปพาไปกินอยู่ทุ่งเลย
แกงหน่อไม้ไปเบิ่งแกงหน่อไม้เร็วอร่อยอร่อย
ใช่
เดี๋ยวแกงหน่อไม้เรียบร้อย
เรียบร้อยแกงลาวนี่สิใส่ทุกอย่างได้นี่ใส่ให้หมูพร้อมบ่เนี่ย
บ่หมูบ่ได้ใส่
เอา ไปตำบักหุ่งไปฝ้าวไปกินทง
ตำบักหุ่ง
ส่งตำแหน่งมาแล้ว location มาแล้ว
น้ำเนี่ย
จักหม่องนี้มันยังมีน้ำตลอด แต่ก่อนเพิ่นเอิ้นแถวนั้นเพิ่นสิเอิ้นว่าทงทำเล เดี๋ยวนี้มันสิเป็นทำเลเพราะบ่ได้ไปดนแล้ว บ่ได้ไปดนแล้ว เดี๋ยวไปหนีไปทางวัดป่าเอาคือไปผลหัวหน้ามันสิเป็นทงนี่แล้วว่าทงอยู่บ้านมันสิเป็นแบบนี้แหละเพราะว่าเพิ่นไถแล้ว งัวก็ บ่มีแนวกินเนาะ เออมันแห้งพร้อมแต่ว่าที่ว่าสิไปนี่มันสิเป็นดอนเลย เออมันยังมีดอนอยู่
น้ำทางบ่มีเนาะมีแต่ว่า
น้ำก็อยู่ในหนองนี่แหละในบ่อนี่แหละนี่แหละตักให้งัวกินยามมันยามเที่ยง
บ่มาเอากุ้งมานำบ่
เอาครูมานำ เห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้มันละมีหญ้าเนาะแถวนี้เนาะ
หัวผู้จิตลงไปพุ่นก็ได้
ขี่เราไม่ยังละพุ่น
พุ่นแต่เราขึ้นไปพุ่น
แม่นงัวบ่นั่นแถวนั้นนะ
แมนแต่เขาหักเอาไฟฟ้าล้อมไว้เขาบ่ให้เขาไปไกลหน้าเขาเขาก็ต้องมาเฝ้า
ตัวนี้เขาห่วงว่าซั่น
บ่
ปล่อยมากินเลย
พุ่นกับบ้านเฮาเด้
ปล่อยออกมาจากจักโมงงัวนี่
กัน8 โมง
8 โมง ตอนนี้ก็ฮอดแล้วครับทงเลี้ยงงัว ของบ้านอุ้มแสงแหละแต่ว่ามันบ่แม่นธงบ้านอุ้มแสงงัวนี่มันสิเป็นแต่งัวบ้านอุ้มแสงเบิดเลยนี่ ธงศิลาลาดผมบ่เขตศิลาลาด เนี่ยทีมงานเลี้ยงงัวมันก็สิมีคู่ละอันบ่
อยู่นี่กัน ร่วมกันว่า10 กว่าอยู่
ผู้จิตมาเขาอันไม่
บ่ นี่กลุ่มหนึงบ่นี่
เออนี่กลุ่มหนึ่ง กลุ่มหนึ่ง
มากินข้าวกินข้าวบ้านนี่ กว่าสิมาฮอด
มันเบิดแล้วนี่มัน
ทางมากับง่อยบ่แม่น3 โลพุ่นบ่ฮอดบ้านเฮานี่
แม่
อยู่ลาวเขาบ่เลี้ยงแล้วตื่นมาเขาก็ปล่อยเลยหั้นนะปล่อยเลยมันก็ไปหากินเองมัน เขามาแล้วมันก็กลับ
อืม
เนี่ย
คันมันบ่กลับก็แสดงว่าเขารักข้า
อืม โอ้ย้อนแสงย้อนแสงย้อนแสง
คันมันบ่กลับเฮือนนี่แสดงว่าเขารักข้า
ย้อนแสง บ่
ไปเลาะหาตามป่าหาเห็นรถแหละ
แต่ว่า มันบ่มีธงเนาะมันเป็นป่าเนาะอยู่หั่นเนาะ
มันมีแต่เป็นป่า
ตัวนี้ค่ะมันบ่เมื่อก็แสดงว่าเขาสวนเขา
เขาสวนเขาเดี๋ยวต้นนั้นน้ำหาไง
แสดงว่าแมนเตรียมตัวเสียเงินเลย แมนเสียเงินเด้อ
<laughs> เดี๋ยววันสิไปบอกผู้ใหญ่บ้าน
เออเขาก็จะไปบอก
อันนี้ มันเข้าอันนั้นอันเขาลักฆ่าได้ละอยู่ลาวค่ะ
อืม
แสดงว่าอยู่ลาวนี่เขาต้อง
งัวอยู่ลาว
เอาถ้วยมาใส่แม่สูแกง
ขากิน
แม่น
หน่อไม้
แต่มันก็สิมีทีมงานหนึ่งเพิ่นรัดอยู่บ้านแม่นบ่นี่
ถ้วยก็บ่เอามาเอาอันปิโต้นำไอ้ไข่สมมุติว่าเฮาเอาเขาเมื่อแล้วเฮาก็ต้องไป
บ่แล้วก็ทีมงานแม่เลี้ยงที่ลาดเขาคอกคือเขา ลาดอยู่บ้าน
บ่
รอถ้าหับมันเข้าคอก
ก็ไปยายสายทีมงาน
เขาคอก
ปิโต้ไอ้ไข่ใส่
แมน
เห็นเพิ่นปล่อยออกมานี่บ่เห็นดอกว่าเวลาเพิ่นปล่อยมาจากโมงแต่ว่าเวลาเพิ่นเข้าบ้านนี่ประมาณ 5 โมง
เห็นอยู่สิเออ
กำลังสิออกไปขายของพอดีเห็นอยู่
แมน
บาดเอาปิโต้เบิ่งมันใส่อันแกง
เอาประวัติที่หรอบ่
มากินข้าวครับบ้านนี่โอ้ยมีแกง
แกงหน่อไม้
ได้ปูแล้วไปใส่
หน่อไม้
แกงหน่อไม้
มีหยังแหน่
ไปเรียน
ฮ้อนๆเผื่อมา
ห่อข้าวเพิ่นสิมีผู้ละอย่างละอย่างเด้
แม่น
เออเจ้าได้หยังเอ่ย
นี่ปลาทู
แต่ปลาทูเจ้าได้หยัง
กี่ดีด
เด็กยี่หลี
นี่เอื้อยได้ทอดปลาหมึกทอดปลาหมึก
แล้วของเจ้าเด้
พอได้แก้ว แล้วก็ทอดปลาแห้ง
โอ้พอดีได้เกี่ยว ก็ป้ายแห้ง
พอได้หมกไก่
ทอดปลาหมึก
มกไก่
จ้า
อันนี้เลย
ทอดปลาหมึก
ปลาหมึก
เอาเขาไปทางนี้
ไม่แน่เสียไปเขาเอาของเขาออกไปกินผลแล้ว
เอาให้เจ้าของเพิ่นน่ะบ่
<laughs> ว่าเขาเสียวกับหมูอุ้ยดีของไว้ดีของหวานนี่
ของข่อยของข่อยอันนั้นแกงเห็ดเอามาทำไมมันแค่เคยอัน
ไป
อืม
ขี้เข่าว่ะดิขี้เข่าขี้เข่าลอกขี้เข่าอยู่ทง
เอาเขาก็ประตูให้เรากินก่อน
โอ้ยอันถ้วยเจ้าก็บ่มาเนาะเจ้าเอาแต่กระซ่ากับ
มึง โจมว่าขี้เข่าบ่เสียวว่าซั่น
เกินไหม
ของเขามา
เนี่ย
ว่าสิว่าไปขี้เข่าอยู่ทงลองกินเบิ่งมันสิแซ่บ
ถ้วยก็บ่มีแหม
ถ้วยอยู่เฮือนเจ้านั่นแหม่
บ่ เขาบ่เข้าใจว่าการมาเลี้ยงงัวนี่เพิ่นมาเลี้ยงแบบใด
โอ้มึงมาสอบกูทำไม
ว่าก็4 โมงก็ละเราอยู่บ้านเนาะเด็กนี่ เออบางทง
คือเฮาบ่เฮาลาดบ่ให้มันไปหม่องอื่น
แม่น
เฮาบ่ได้ผูกได้ล่ามแม่นบ่งัวนี่
ปล่อยอย่างเดียว
ปล่อยอย่างเดียว
เวลามันหิวน้ำมันก็สิมาหาเฮาอยู่บ่เฮาต้องอยู่จุด
อืม
บ่อจุด คืออยู่จังซี่ แล้วตัวใดมันหิวมันก็สิย่างมาเฮาก็ตัก
ก็
นั่นแหละแต่ที่ว่าเขา
ขึ้น
คือเฮาออกจากบ้านมานี่มาเลยเลยนี่บ่ได้เข้าบ้านจักเทื่อเลยแม่นบ่
แม่น
น้องที่สาม
ฮอเข้ามาเลยนี่
แม่นปวดหัวตัวร้อนกับพกยามานำ
ก็จังว่านี่คิดอยู่นี่แต่ว่ามีใกล้ๆมีโทรศัพท์อยู่โทร1669เด้อเพื่อ
เพราะว่ามันสาสู่รถอยู่เฮือนบ่ได้ยังไว มันย่านกูตายเด้มันเลยฝากมาไว้
เพิ่นสิว่าเถอะบอกให้ส่งเลยคือสั่นมาก็บ่ส่ง
กูส่งบ่เป็นกูหูกูเล่นโทร
<laughs> แต่สมมุติว่าเราอยากกินพิซซ่านี่เพิ่นมาส่งให้ได้บ่เนี่ย
ได้
โอ้ย
ได้ถ้ามีเงิน
<laughs>
บ่ได้กินแล้วเด้
กาส่ง
มีอยู่บ่ตาเหียก
นี่เฮามาจั่งซี้เฮาก็ต้องให้เพิ่นกินนำ
บ่
ความหมายคืออย่าตื่นอย่าถ่วงแล้วเฮามา
แก้เฮ็ดก็คือที่กัน
บ่เฮาเฮ็ดได้เอาให้บ่
ถุงหนึง
เอา
เอาให้
น้อย
บ่ได้
ก็แล้วเอาให้แล้วก็แล้ว
ๆกินง่าย
ทีมงานเอาให้แล้ว
ทีมงาน
เป็นจั่งใดบัดนี้แซ่บบ่
แซ่บ ตำมะฮุ่งจนจืดมาหอน ไก่แห้ง
บ่ต้องแล้วเพิ่นสิมาตำเอง
เราบ่ฮู้มาแต่ไส
ตำเอง
มะฮุ่งอยู่รถแล้ว
อืม
กูเว้านี่ก็มีแต่กูนี่บ่บัดนี้ เปิดให้กูฟังเบิ่งแล้วเสียงมันม่วน
เป็นจั่งใด
แซ่บ
<laughs> แซ่บกว่าอยู่บ้านบ่คิดว่า
แซ่บก็อยู่บ้านอยู่บ้านบ่มีคนกินนำเนาะ บ่มีหมู่
อันนี้ได้ยังแต่บรรยากาศ
ให้บรรยากาศกินข้าวปลา
ที่เขาทงบ่มีปลาดอก เรียบร้อยครับ วิธีคนเลี้ยงงัวมื้อนี้ สำหรับการเลี้ยงงัวเพิ่นมาเบิ่งเพิ่นว่ามัน คิดว่าเพิ่นสิมาม่วนเนาะมันก็อีกอย่างหนึ่งมันก็บ่ม่วนเนี่ยมันมาไกล มาออกจากไกลจากบ้านมาบ่แม่นน้อยๆโล เพราะว่าแถวบ้านมันบ่ มีหญ้ากินคือว่ามันมีแต่ก้อนขี้ไถ
แต่อยู่นี่มันมีเขียวเนาะมัน
มันมีเขียวมันเขียวมันเป็นลุ่มน้ำอยู่หม้องเดียว
อืม
มากินข้าวกับทีมงานก็สิได้กลับบ้านแล้วคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลาย มาเบิ่งบรรยากาศการเลี้ยงงัวแต่ว่าบ้านมันก็บ่ไกลข้าวห่อน้ำมากินกันเลย กินแล้วก็ นี่ตอนนี้งัวมันแดดแล้วมันบ่มันสิเข้าร่ม ก็สิพากันกินข้าวเลยเอนหลังจักหน้อยหนึ่งก็สิ
รับ
ประมาณบ่ายสอง 3 โมงก็สิไล่งัวเขาไปพู้นล่ะ ตามทงตามท่าไป ลัดไปเลย มันก็สิบางเทื่อมันก็อาจสิมีเสียอยู่เด้บางเทื่อนี่งัวก็สิอาจสิหลงอยู่เด้ มันหลายเด้มันหลายกลุ่ม
อืม เนาะ
เห็นเพิ่นมานำอยู่เด็กๆเดือนๆก็มานำหางัวอยู่
อืม
มันหลง เป็นหยังคือต้อง มานำว่าติต้องมาเลี้ยงจังซี่บางเทื่อมันก็สิแตกคอกออกไปพุ่นเด้
อืม
ไปหา บางเทื่อมันก็สิหลงฝูงหลงหมู่ บางเทื่อเพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านคนมันก็สิมีผักเพิ่น
อืม
บ่ให้เข้าผักเข้าหยังเพิ่น
อืม
ถ้าเลี้ยงงัวอยู่ลาวก็คือว่ามันบ่มีหยังแล้วแม่นบ่มันปล่อยอย่างเดียวแม่นบ่
บ่มีปล่อยอย่างเดียว มีแต่ว่าย้านแต่มันแบบคันเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ย้านแต่มันไปเข้าไร่เข้านาคนหั้นนะ
แต่หน้านั้นก็สิบ่ได้เลี้ยงบ่ได้ปล่อยมั้ง
ก็ ปล่อยบ่หรือบ่ปล่อยบ่ก็เห็นคือเก่าแหละมันก็นั่นก็เขาก็ว่างัวเข้านานะฮะ มานำคือเจ้าปรับใหม่
นี่แหละครับทุ่งเลี้ยงงัวอยู่บ้านอยู่เมืองไทยก็สิอยู่ประมาณนี้แหละทุ่งเลี้ยงงัวของ บ้านหมู่บ้านผมบ้านอุ้มแสงมาไกลใครคิดว่ามันไกล <laughs> มันบ่ไกลมันมาไกลแฮงแหม
อืม
ไปเฮากลับไป